สวัสดีเด้อจ้าพบกันอีกแล้วค่ะกับเอ้ย Tutaphafan Jumpa มื้อใหม่วันใหม่วันสดชื่นสดใสเนาะค่ะเนาะเฮ้อเพื่อนๆมีแต่ความโชคดีเนาะค่ะเด้อ ทุกครัวเรือนเลยค่ะแล้วก็สุขภาพแข็งแรงกันทุกคนเนาะค่ะเด้อผู้เรามีเวลาก็มาอัน แห้งน้ำเอยอยู่น้ำสวนหลังเฮือนค่ะอากาศกำลังดีดีแดดกำลังออก นี่ค่ะหม้อกาแฟ กาแฟอุ่นๆเด้อจ้ะเด้อมาเด้อ แดดก็กำลังอัน ชายนี่เนาะค่ะเนาะส่องแสง สุดยอดเลยค่ะมา กาแฟหอมๆอุ่นๆค่ะ หลังสวนหลังเฮือนเนาะค่ะเนาะกับเอ้ย Tutaphafan Jumpa อุ้ยหอมขนาดค่ะสุดยอดเลย มีความสุขเนาะค่ะเนาะเล็กๆน้อยๆประจำบ้านเนี่ยค่ะนี่ ความสุขประจำเฮือนเนาะค่ะเด้อ อันแล้วแต่เนาะค่ะเนาะ ถ้าเฮาบ่ทำก็ ก็บ่มีความสุขแม่นบ่ <laughs> ความสุขนี้ต้องทำเองค่ะถ้าเฮาทำเฮาก็พอใจเนาะค่ะเนาะสำหรับเอยค่ะ ก็ปลื้มใจพอใจได้นั่งอันเบิ่งแสงพระอาทิตย์ออกตอนเช้าๆอยู่ทางยุโรป ลมพัดเบาๆค่ะแดดดอกแดดอุ่นๆดอกไม้บานเนาะค่ะเนาะ มากับกาแฟหอมๆอุ่นๆค่ะสวนหลังเฮือนจ้า ถ้วยกาแฟใหม่เด้อค่ะนี่ เมื่อวานไปย่างออกกำลังกายค่ะชั่วโมงชั่วโมงกว่า ไปผู้เดียวเมื่อวานเพราะว่าอันนำเฮือนเอ้ยตุ๊กตานี่ พันมีคนมาเอ็ดลิฟเนาะค่ะเนาะ สามสี่มื้อค่ะมื้อนี้วันน่ะแล้วคำบ่แล้วก็เป็นมื้ออื่นต่อเนาะค่ะเนาะ เห็นก็เอ็ดหลายอยู่ได้หึงอยู่ค่ะสองสองคน เอ้ยก็เลยไปย่างก็เลยขากลับออกมาก็เลย เข้าทางซุปเปอร์มาร์เทเนาะค่ะเนาะมันเป็นเดอะมอลล์ค่ะทางเฮือนเอ้ยนี่ ก็เลยเข้าไปก็เลยไปเบิ่งอัน ไปเบิ่งมาหลายมื้อแล้วค่ะแต่ว่าบ่ถูกใจ บ่ถูกใจก็คือมันเฮาบ่มักเนาะค่ะเนาะบ่ชอบอันโมเดลมันว่างั้นเถอะปะ เอ้ยพันอยากเปลี่ยนอันเก่าที่มันเป็นแก้วสิค่ะมันใช้มาหลายปีแล้วบางอันมันก็ถลอก ของอันที่เคลือบมันเฮาใส่เครื่องอันล้างจานเนาะค่ะเนาะ มันก็ถลอกออก ก็เลยซื้อมาสิบหกอันค่ะสิบหกแก้วสิบหกเนี่ยค่ะมันสี่สีมีอยู่สี่สี ก็ยังบ่ได้รีวิวเนาะค่ะเนาะ เมื่อวานก็มาฮอดเฮียแล้วก็เลยไปอัน แก้กาแก้เตอที่มันออกเนาะค่ะเนาะมันก็เข้าเครื่องได้ค่ะแต่ว่ามันยังใหม่เอ้ยก็เลยมาอัน เอ็ดน้ำอันที่ว่าล้างจานแล้วก็เลยมาทำความสะอาดมัน ก็เลยเอาอันของเก่ามันออกจากตู้ที่เป็นแก้วค่ะ ทิ่มไปเขาเหลือห้าแก้วที่ว่ามันมันก็ดีอยู่นะคะแต่ว่ามันเป็นถลอก ถลอกบ้านเฮาดื่มกาแฟพันบ่ค่อยโสภาเนาะค่ะเนาะสำหรับความรู้สึกของเอยแล้วอีกอย่างเอยก็ใช้มาตั้ง เอยว่าห้าหกปีพุ่นล่ะค่ะใช้ซื้อมาอันยาวนานก็เลยมาเปลี่ยน เปลี่ยนนี่ก็หาตั้งหึงแล้วค่ะมันบ่พอเนาะค่ะมันบ่ถูกใจเฮาร้านเลยก็บ่ถูกใจสินะคะก็เลยเข้าไปร้านนี้ก็เลยเออลองไปเบิ่ง พอดีเพิ่นมีอัน เอ้ยก็เลยเอามาสิบหกอัน สีสีสีน้ำตาลสีอันแบบสีนี้เด้อค่ะเนาะสีนี้ด้วย สีอันน้ำเงินเข้มแล้วก็สีตัวอีก สีฟ้าอ่อนๆเนาะค่ะเนาะมันเป็นอัน โมเดลของเพิ่นก็ จับก็เหมาะมือดีเด้อค่ะ ก็เปลี่ยนบรรยากาศได้เนาะค่ะเนาะ <coughs> เปลี่ยนบรรยากาศว่างั้นเถอะปะ ก็กาแฟถ้วยใหม่เนาะแม่นบ่ค่ะ ดื่มก็ปลื้มใจคือกันค่ะเพราะว่าอันก็เลยหิ้วมาค่ะ หิ้วมาแล้วอัน พอดีอัน ที่เพิ่นติดอยู่เนาะค่ะเนาะมันก็ตกเหรอค่ะแก้วละแก้วตกสี่เหรียญสามเก้า สามจุดเก้าเก้าก็สี่เหรียญเนาะค่ะเนาะ ถ้าเป็นบ้านเฮาก็ ร้อยห้าสิบหกสิบเนาะค่ะเนาะต่ออันว่างั้นเถอะปะ ก็พอเหมาะเนาะค่ะเนาะ ก็เลยมาเก็บอันแก้วเก่าอันออกค่ะ ที่ว่ามันบ่ได้ถลอกแต่เอ้ยก็เลยแยกไว้ต่างหาก แต่ว่าก็คงน่ะบ่ได้ใช้ดอกค่ะพูดกันตรงๆเพราะว่าถ้าเรามีอัน แก้วเข้ามามือแล้วก็ เอาก็ใช้แต่แก้วมือเนาะค่ะเนาะแต่ว่าแก้วเก่าเอ้ยว่าน่ะไปอันเอาไปฮื้ออัน มันมีมันมีอันร้านมือสองอยู่ค่ะทางนี้ที่ว่าเพิ่นขายของถูกๆคือคือคนที่เพิ่นอยากใช้สิค่ะเพราะมันเหลืออยู่เท่าเหลือแก้วอัน แก้วเก่าเหลืออยู่แปดอันค่ะที่ว่ามันยังดีเอ้ยก็เบิ่งเช็คเรียบร้อยแล้วค่ะอันอันเลยมันบ่ดีมันถลอกนิดๆเอ้ยก็ทิ่มไปเนาะค่ะเนาะเพราะเฮาก็บ่เอาอัน ของบ่ดีออกไปว่างั้นเถอะปะของบ่ดีเฮาก็เอาออกไปบ่ของดีก็จังเอาไว้ว่างั้นเถอะว่าน่ะอันซื้ออันถุงแล้วน่ะเอาไปฮื้อเพิ่นหรอกค่ะบ่ได้บ่ได้บ่ได้ซื้อหรอกค่ะบ่ได้ขายบ่ได้ซื้อ เอาเพื่อว่าเพิ่นน่ะเอาว่าเถอะค่ะ เพราะว่าทางนี้มัน เครื่องของมันเยอะเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าท่านน่ะทิ่มลงขยะก็เพิ่นคิดขี้ดายเพิ่นเพราะว่าเพิ่นยังงามอยู่ค่ะ เพราะว่าบางอย่างเราก็ใช้แต่ทางหน้าเนาะค่ะเนาะมันมันก็เลยถลอกสิเนี่ยค่ะ คือเรียงเรียงกันไว้เพิ่นบ่เอาทางหลังมาซะเพราะว่าแล้วเอ้ยเพิ่นเป็นคนตัวน้อยหยิบก็บ่ฮอดสิค่ะเอาแต่ทางหน้าที่มันหยิบได้สิก็เลยบางอันมันก็บางแก้วมันก็ยังเป็นแก้วที่ว่าสมบูรณ์ยังใหม่อยู่เนาะค่ะเนาะเหลืออยู่แปดอันเออว่าหน่อยเอาไปเสื้อถุงเลยนะไปเฮือทางร้านเพิ่น ก็เพิ่นบ่เอาก็ เก็บไว้จักหน่อยว่าน่ะเอาไปเหลือน้ำเหลือก็พันมีเด้อค่ะ เอาไปแล้ว คำบ่เอ้ยบ่เก็บเอ้ยก็เอาอัน เอาอันทิ้งไปเนาะค่ะเนาะว่ากันตรงๆว่างั้นเถอะปะ ก็เลยเมื่อวานก็เลยได้มาได้ดื่มถ้วยกาแฟอันใหม่ค่ะ แฟนก็บอกว่าเอาซื้อมาอีกแล้วบอก ซื้อเพราะว่ามันถลอกว่าอันเก่าอยากเปลี่ยนเอ้ยก็ว่าซั่นมันเลยหัว ก็เมื่อวานก็ไปแต่ค่ะอันไปกินน้ำกาแฟอยู่เฮียนลูกสาวเอ้ยก็ลงไปแล้วหรอกค่ะว่าน่ะลงมื้อตอนแลงเมื่อวานพัน ย่ามันดึกเนาะค่ะเนาะมันดึกทางอันทางบ้านเฮาพัน ยันเพื่อนๆรำคาญเนาะค่ะเนาะบางครั้งเอ้ยก็ลงแต่ว่าเมื่อวานเอ้ยพัน นั่งแห้งไปแห้งมาแล้วบ่ได้ลง ว่าน่ะบ่ลงเพิ่นขี้ได้คลิปก็เลยลงไปค่ะกับเพิ่นเฮียนลูกสาวเพิ่นซื้อถ้วยกาแฟมาแต่อัน ฝรั่งเศส ถ้วยกาไก่เนี่ยค่ะเพิ่นว่ากี่ฮอดบ้านเพิ่นบอกกี่ฮอดเมืองไทยถ้วยกาไก่เมืองไทยเอ้ยก็มีเด้อค่ะแม่เอ้ย แม่เอ้ยเป็นคนห่อแต่งเฮือเรียบร้อยค่ะถ้วยกาไก่อัน ถ้วยดื่มน้ำชากาไก่แต่มันเป็นรุ่นน้อยเนาะค่ะเนาะน้อยกว่าเบอร์นี้น้อยนิดนึงค่ะนิดนึงขนาดน้อยลงกว่านี้น้อยนิดนึงก็เหลืออยู่หลายเป็นสิบกว่าเบอร์ค่ะถ้วยกาไก่ถ้วยก๋วยเตี๋ยวนี่ก็มีค่ะเอ้ยเอามาสมัยนั้น เดี๋ยวนี้ก็บ่ได้หอบมาแล้วค่ะเพราะว่ามันหอบลำบากอันนั้นเอามาอันโอ้ยยาวนานแล้วค่ะเป็น ว่าเกือบยี่สิบปีเลยถือมาสมัยนั้น ก็เลยอันก็เป็นความอันทรงจำเนาะค่ะเนาะถ้วยกาไก่เห็นถ้วยกาไก่นี่ก็คือทอดผู้เฒ่าค่ะเพิ่นอุตส่าห์อัน หอบมาแล้วก็ไปซื้ออัน แพ็คเสื้อกระดาษนะคะห่อเฮอห่อลงกระเป๋าเฮอ ตอนนั้นเพิ่นยังแข็งแรงเนาะค่ะเนาะเพิ่นยังเป็นสาวอยู่ว่างั้นเถอะปะเอ้ยก็เพิ่นยังเป็นอ้อๆอยู่ ก็เลยหอบมาก็เก็บไว้อยู่เด้อค่ะเงื้อก็เอาออกมาใช้ เขามากี่ฮอดผู้เฒ่าก็ ไปหยิบถ้วยหยิบจานออกมาเบิ่งมาใช้เนาะค่ะเนาะ ก็อันนี้มันเป็นความผูกพันอีกแบบนึงแม่นบ่คะสำหรับการนั้น เครื่องนำครัวเรือนเนาะค่ะเนาะที่การดื่มการกินเนาะค่ะเนาะมันก็แล้วแต่คนเนาะค่ะเนาะเอ้ยแห่งใช้ให้ฟังอันนี้มันเป็นกรณีของเอ้ย Tutaphafan ความผูกพันกับถ้วยอัน เครื่องจานเนาะค่ะเนาะ ของพ่อเอ้ยนี่ก็มีอยู่เบอร์นึงค่ะพ่อเอ้ยเพิ่นเสียไปนานแล้ว มันเป็นสมัยอันซื้อเบอร์ละห้าบาทมีมีราคาอยู่ด้วยค่ะก็เก็บมามันเป็น สีน้ำเงินเป็นลายครามสิค่ะมันเป็นสีน้ำเงินเอ้ยว่ามันบ่มีแล้วค่ะเดี๋ยวนี้มันหายาก มื้อหน้าจังอันเอามาลงอันโชว์เบิ่งค่ะก็เอาไว้เบิ่ไว้เบิ่งเป็นขวัญถุงเนาะค่ะเนาะของพ่อของแม่พันอุตส่าห์เอาเฮอสิค่ะ ก็ เก็บไว้ดูค่ะ ก็เอาไว้โชว์เพราะว่ามันเป็นของเก่าว่างั้นเถอะปะ ก็ว่ากันไปเนาะค่ะเนาะอันนี้แห่งไซให้ฟังต่างกินกาแฟนำกันว่างั้นเถอะ อากาศเพิ่นเมื่อวานนี้ก็เป็นอากาศร้อนเลยค่ะ ตอนแลงหกโมงอันยี่สิบเก้าองศา พวนเลยค่ะ เอ้ยอย่างว่าย่างมาหัน แต่อัน ไปออกกายบำบัดเนาะค่ะเนาะแต่ว่าขากลับก็เลยซื้ออัน ถ้วยกาแฟหิ้วมานำ ออกฮอดเช้าฮาบๆค่ะมาฮอดเฮียน มาฮอดเฮียนก็พนักงานมันก็บ่ได้เมียไวเด้อค่ะเมื่อวานนี้เพิ่นเอ็ดงาน เพิ่นอยากให้มันแล้วมื้อนี้ค่ะเพิ่นก็เมียช้า เออก็เลยมาอันเอ็ดหันเอ็ดนี่เนาะแฟนเอ้ยก็เพิ่นอยู่เฮือนซิค่ะเพิ่นก็บ่ได้ออกไปก็เลยเพราะว่าเฮามีแขกเนาะค่ะเนาะเฮาก็บ่แม่นว่าน่ะปล่อยให้เพิ่นอยู่ซิเนี่ยค่ะก็ต้องมีคนอยู่เฮือน แต่ว่าเมื่อวานนี้ร้อนค่ะนั่งอยู่ข้างนอกนี่ พากันมานั่งข้างนอกนี่ฮอด สิบโมงครึ่ง จังได้เข้าไปในเฮือน ดีที่ว่ามันบ่มียุงไปเลยค่ะ ยุงมันบ่ค่อยมี โอ้แฟนเอ้ยเพิ่นเอ็ดเถอะอันนำลงรถ ก็อย่าเพิ่นเนาะค่ะเนาะ ดีที่บ่บ่ค่อยมียุงแล้วพากันนั่งแฮงอยู่นำสวนอันหลังเฮือนนี้ บ้าเขิงค่ะ มันพันอยากมืดตอนสามทุ่มนี้ทางนี้มันสิมืดเนาะค่ะเนาะแต่ก่อนมันสิยังบ่มืดเดี๋ยวนี้มันเริ่มเข้าหน้าหนาวแม่นบ่คะแต่ว่ามันยังเป็นอากาศดีอยู่มันยังบ่ฮอดอันหน้าหนาวดอกค่ะมันกำลังอากาศอุณหภูมิก็กำลังเริ่มไปทางนี้เนาะค่ะเนาะ ก็เลยฮอดสาม สามทุ่มปั๊บนี่มันสิเป็นมืดค่ะทางเฮือนเอ้ยนี่ แต่ว่าก่อนสามทุ่มนี่มันสิเป็นสว่างอืมเป็นสว่างจ้าเลยเด้อค่ะ ก็พากันนั่งแฮงกันแล้วจากนั้นก็เลย เข้าไปเฮือนเนาะค่ะเนาะแล้วก็เก็บหันเก็บนี่ก็ พากันขึ้นนอนแล้วบ่ได้นั่งแฮงต่อเพราะว่าตอนเช้าเราต้องตื่นเช้าเนาะค่ะเนาะเพราะพนักงานมันมาตอนเจ็ดโมงครึ่ง มาตรงเวลาเป๊ะเลยค่ะ บ่ได้มีอันนั้นเลยอ้อสามมื้อนี้ที่ติดๆกันนี่บ่ได้มีเบี้ยวเลยตรงเวลาเป๊ะเลยค่ะ เมื่อนี้ก็ ห้าโมงครึ่งเกือบหกโมง ผู้หนึ่งเพิ่นเมื่อตอนสี่โมงเนาะค่ะเนาะเอ้ยก็บ่รู้จักเวลาเพิ่นเนาะเลยอีกผู้หนึ่งเพิ่นอยู่อยู่เอ็ดหันเอ็ดนี้แล้วก็จังเมื่อค่ะห้าโมงครึ่งเมื่อวาน อืม อันบ่ได้อันมาอันยากเลยค่ะเป็นการทำงานที่ว่าเพิ่นกระชับตัวเองเนาะค่ะเนาะสงสัยก็น่าทางเป็นทางบริษัทเพิ่นน่ะค่ะ แล้วก็อีกอย่างก็ เพิ่นก็ทำของเพิ่นว่างั้นเถอะไปไผเอ้ยก็บ่ได้ยากหรอกค่ะมีแต่อันบางอย่างที่เพิ่นมาถามแฟนเอ้ยเพิ่นแฟนเอ้ยเพิ่นก็ใส่ให้ฟังเนาะค่ะเนาะหรือว่าไปเบิ่งอันพวก เครื่องไฟฟ้าเครื่องเตอซิค่ะสายนั้นสายนี้ ก็ มื้อนี้ก็เห็นน่ะประกอบเพิ่นมันแล้วแบบว่าคันบ่แล้วก็เป็นมื้ออื่นครึ่งมื้อ อ่ะเอ้ยก็หวังว่ามันก็น่าแล้วเนาะค่ะเพราะว่ามันก็มื้อที่สามแล้วมื้อนี้ก็ได้ อัน จักเว้าเตอฟังเนาะค่ะเนาะคลิปพากินกาแฟ แบบสไตล์เอ้ย Tutaphafan แฟนเอ้ยอัน <laughs> รอแล้ว โอ้พันมาเบิ่งอันหลอดไฟค่ะหลอดไฟมันเสียนำสวน เอาคำสั่นคำซ้ำนี้เนาะค่ะเนาะแล้วจังพ้อกันคลิปต่อไปเด้อค่ะเนาะเอ้ยก็อวยพรให้เพื่อนๆมีแต่ความสุข มื้อใหม่วันใหม่มีแต่ความโชคดีเนาะค่ะเนาะ สุขภาพแข็งแรงกันทุกครัวเรือนแล้วก็พ้อกันคลิปหน้าด้วยจ้าสวัสดีค่ะ